สวัสดีครับ ผมดรพิรุณศิริศักดิ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของโรงเรียนราชินีบนนะครับ วันนี้มาพบกับทุกท่านอีกครั้งกับเสื้อ The Principal ของ Educa นะครับ แน่นอนว่าถ้าเราพบกันในรูปแบบนี้ น่าจะต้องมีกิจกรรมพัฒนาวิชาชีพครูดีๆ มาแนะนำกันนะครับสำหรับวันนี้ผมจะแนะนำงานหนึ่งนะครับ ชื่อว่า International Conference of School as Learning Community ครั้งที่ 10 นะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น เป็นแบบออนไลน์นะครับ จะจัดขึ้นในวันที่ 3 ถึง 5 มีนาคม 2516 นี้นะครับ วันนี้นะครับแน่นอนโรงเรียนราชินีบนของเรานะครับ ได้ตอบรับนะครับให้นำเสนอผลงานวิจัยทั้งหมด 3 เรื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณครูนะครับ ซึ่งวันนี้ผมนัดเขามาพูดคุยกันนะครับ ว่าแต่ละเรื่องเรื่องราวเป็นยังไงไปพูดคุยกันครับ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณครูที่มาประชุมกันในวันนี้นะครับ โอเค กลุ่มแรกนะครับ อยู่ตรงนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกนะครับ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์สักนิดนึงนะครับ ว่าหัวข้อแรกของเราเป็นเรื่องอะไรครับ
เป็นเรื่องของการใช้ lesson study ที่เพื่อฟื้นฟูพฤติกรรมถดถอยของเด็กจากช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา โดยผ่านชุมชนการเรียนรู้วิถีใหม่ของโรงเรียนราชินีบนค่ะ
เอ๊ะคำว่าพฤติกรรมถดถอยเนี่ยคือ learning loss ใช่ไหมครับ เอ๊ะ learning loss ในเด็กปฐมวัยมันมีลักษณะยังไงบ้างครับ ในเด็กเล็กประถมต้นด้วยเนาะมียังไงบ้างลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ปัญหาช่วงของเด็กเล็กนะคะภาวะถดถอยในช่วงของเด็กเล็กเนี่ยซึ่งเด็กๆเนี่ยจะมีพัฒนาการที่ถดถอยลงนะคะอย่างเช่น ปัญหาในเรื่องของการเข้าสังคมอารมณ์จิตใจของเด็กๆค่ะ
น่าสนใจมากเลยนะครับ ปัญหานี้ทีนี้อยากทราบว่าถ้าเกิดสมมติว่าผู้ที่เข้าฟังการบรรยายของเราในวันนั้นเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์ในเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะเราก็จะมาขอเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะในสิ่งที่เราได้ทำแล้วก็การแก้ปัญหาของเรานะคะเราก็จะอยากจะบอกด้วยว่าเมื่อเราแก้ปัญหาแล้วนั้นเนี่ยเราเด็กของเรานะคะมีพัฒนาการเป็นไปอย่างไรบ้างค่ะ
น่าสนใจมากเลย เดี๋ยวเราไปต่อที่กลุ่มที่2กัน สวัสดีครับคุณครู ครับ อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเอ๊ะหัวข้อของกลุ่มที่2นี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นเรื่องของบทเรียนของครูที่ใช้ในช่วงยุคโควิด -19 แล้วก็มาสู่ช่วงยุคหลังโควิด -19 ค่ะ
แสดงว่าบทเรียนที่คุณครูได้เรียนรู้ในยุคโควิด -19 เนี่ยคุณครูได้นำมาปรับใช้ใช่ไหมครับในยุคหลังโควิด -19 ทีนี้ยุคหลังโควิด -19 มันมีหน้าตายังไงครับ หลายคนน่าจะสงสัย พอจะอธิบายให้เราฟังได้ไหมครับ
ค่ะ มันก็เป็นช่วงของการที่เราจะไม่มีการปรับตัวแล้ว แต่เป็นช่วงของการที่เราต้องพร้อมแล้ว พร้อมในที่นี้คือการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นทั้งคุณครูและนักเรียน พร้อมเพื่อรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโควิด หลังโควิด หรืออะไรที่เป็นเรียกว่าวิกฤตในยุคใหม่อะค่ะ
แน่นอนนะครับว่ายุคต่อไปเป็นยุคที่เป็นยุคแห่งความพลิกผันเราไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเราอาจจะเรียกว่าเป็นยุค post covid 19 ก็ได้นะครับซึ่งแน่นอนคุณครูบอกว่าต้องมีการเตรียมความพร้อมทีนี้ผู้ฟังที่เข้ามาฟังเราพูดคุยกันเรื่องนี้เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์ในเรื่องอะไรครับคุณครู
ค่ะก็คิดว่านะคะ ผู้ฟังที่ฟังเราเนี่ยก็จะได้เกิดแรงบันดาลใจนะคะเกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนต่อไปแล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ผู้ฟังเนี่ยจะได้มีการปรับกระบวนทัศน์นะคะในการศึกษาในยุคต่อไปค่ะ
มีการใช้คำว่ากระบวนทัศน์ใหม่ทางการศึกษาด้วยนะครับตรงนี้มีความน่าสนใจมากอยากให้ทุกคนไปติดตามหัวข้อที่2นะครับหัวข้อสุดท้ายนะครับเป็นหัวข้อของผมเองนะครับซึ่งเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการนำแนวคิดชุมชนแห่งการเรียนรู้วิถีใหม่ของโรงเรียนราชินีบนนะครับไปปรับใช้นะครับในสถานการณ์โควิดในการที่จะทำงานร่วมกับโรงเรียน 11 โรงเรียนของเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับในการที่จะพัฒนาให้นักเรียนนั้นเกิดสมรรถนะนวัตกรรมนะครับผ่านกระบวนการเรียนรู้ GPAT 5 Step นะครับเดี๋ยวเราจะ call ไปคุยกับทางศึกษานิเทศนะครับที่อยู่ที่เมืองพัทยานะครับว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับงานนี้กันบ้างนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับสน.รังสิมาและสน.ไข่มุกจากเมืองพัทยานะครับเราทำงานแบบออนไลน์กันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับท่านใดคือสน.รังสิมาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสน.รังสิมาหรือว่าสน.น้อยนะคะ ศึกษาประเทศพัทยา
ครับ
ค่ะสน.ไข่มุกค่ะ ศึกษานิเทศจากเมืองพัทยาเช่นเดียวกันค่ะ
ครับสวัสดีครับเอ๊ะสน.น้อยครับถามนิดนึงนะครับในช่วงที่เราทำงานด้วยกันเนี่ยในโครงการนี้สน.น้อยคิดว่ามันมีจุดเด่นของงานยังไงบ้างครับลองเล่าให้ทุกท่านได้ฟังสิครับ
โอ้โครงการนี้เป็นโครงการที่โดนใจมากๆเลยนะคะดร.ลูกหิน เพราะว่ามันมาในช่วงโควิด แล้วตอนนั้นเรากำลังมีปัญหาพอดีว่า เราจะพัฒนา การคิดเชิงนวัตกรรมของเด็กของพวกเราได้อย่างไร เพราะว่าเราเจอกันออนไซต์ไม่ได้ เราก็รักกันอยู่ห่างๆแบบห่วงๆแต่พอมาเจอโครงการนี้ปุ๊บมันตอบโจทย์เลย ทั้งการทำชุมชนในการเรียนรู้แบบออนไลน์ แล้วก็เรียนรู้ร่วมกันแบบออนไลน์ ดีมากๆเลยค่ะ
เห็นไหมครับน่าสนใจมากๆเลยหัวข้อนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่จะเข้ารับการอบรมในครั้งนี้นะเข้ารับการฟังในครั้งนี้นะน่าจะได้ประโยชน์มากๆเลยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วชุมชนแห่งการเรียนรู้วิถีใหม่เป็นอย่างไรนะครับทีนี้ถ้าจะรบกวนสน.ไข่มุกนะครับให้เชิญชวนคุณครูและผู้สนใจเข้าร่วมฟังนะครับมีแฟนคลับไหมครับที่เมืองพัทยาเชิญชวนหน่อยครับ
ค่ะพี่ก็อยากเชิญชวนนะคะ คุณครูในโรงเรียนสังกัดเมืองพัทยาทุกๆท่านเลยทั้ง 11 โรง รวมถึงผู้บริหารนอกจากนี้นะคะเรายังมีบุคลากรทางการศึกษาอีก แล้วก็มีเครือข่ายที่เคยทำงานร่วมกันกับเรานะคะ ลองมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเรา แล้วจะรู้นะคะว่าชุมชนแห่งการเรียนรู้วิถีใหม่เนี่ยมันดีจริงๆ ส่วนช่องทางเนี่ยเดี๋ยวฝากน้องลูกหินแนะนำด้วยนะคะ
โอเคได้เลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราบ๊ายบายไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวลูกหญิงจะไปแนะนำให้ทุกท่านได้รู้ว่าวิธีการลงทะเบียนนั้นทำอย่างไรนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ นักการศึกษาคุณครูเพื่อนครูที่สนใจทั่วประเทศนะครับ ได้เข้ามาร่วมฟังรายงานการวิจัยต่างๆนะครับที่น่าสนใจจากทั่วประเทศเลย แล้วก็มาจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ เพราะเป็นงาน International Conference of School as Learning Community ครั้งที่ 10 นะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ของเราเป็นการออนไลน์นะครับ ทุกท่านสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ 28 กุมภาพันธ์ 2516 นี้นะครับ ทางลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ให้ข้างบนนี้นะครับ แล้วพบกันภายในงานครับ สวัสดีครับ